รถของ
ลูกค้าครับนี่ลูกค้านั่งรอ
ลูกค้าฮะอ๋อยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ Honda CBR 650R ครับผม
นี่ครับ CBR 650R นะฮะมาใส่
กันสะบัด
กันสะบัดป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 ัดนะฮะใส่แล้วก็จะไปลองบิ้วในการสะบัดดูว่าจะสะบัดแรงได้ขนาดไหนหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ ใช่ครับคือรถบิ๊กไบค์เนี่ยเวลาเราบิดแรงเนี่ยหน้ามันจะเบา พอหน้ามันเบาเสร็จมันจะควบคุมแบบควบคุมยากแต่ถ้าเรามีการสะบัดเนี่ยโอกาสที่มันจะสะบัดหรือส่ายเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะหน่วงแฮนด์มันจะเริ่มมีความรู้สึกหนักขึ้นคือมันจะ safety มากขึ้นครับ
โอเคฮะนี่ฮะผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรม จบจากออกฟอร์ดนะครับจบมาแล้วมาออกเหล็กนะฮะนี่ฮะ นี่เลย ใส่กันสะบัดครับ ไหนวัตถุดิบกันสะบัดอยู่ไหนฮะ
นี่ครับอยู่บนตู้ครับ
นี่นะครับกันสะบัด ของยี่ห้อ
RCB ครับผม
RCB
เป็นตัวนี้เป็นตัวแบรนด์ Racing Boy นะครับ ก็ตัวนี้ก็ดีครับราคาไม่แพงด้วยและปรับหนืดได้ถึง22ระดับนะครับ
22ระดับเลยนะ
งานจะเป็นทรงคล้ายๆ Hyperpro ตัวแท้นะครับซึ่งถ้าเป็น Hyperpro ก็ราคาก็อยู่ 13,000 14,000 แต่ตัวนี้ไม่แพงครับ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาสอบถามดูได้บอกเลยไม่แพงแน่นอน
ไม่แพงใช่ไหมฮะ
ครับ
มีที่นี่ละที่เดียวไหมฮะที่ที่เดียวเลย
ที่นี่ที่เดียวครับในโคราชในโคราชมีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ต้องมา ครับ มาร้านช่างเอท่อปาร์ที่เดียวเลยนะฮะ
ที่ ขาย
หรือติดต่อมาทางที่ Facebook ต้องสี่สูบหรือว่า YouTube ต้องสี่สูบก็ได้นะครับ โอเคฮะ ก็ถอดไปเรื่อยครับ เนี่ยของมันต้องมีฮะ
นี่ครับ RCB ครับใหม่กิ๊ก
นี่นะฮะความหนืดเท่าไหร่นะฮะ
22 กิกครับผม
โอ้ ปรับระดับความหนืดได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะสามารถปรับได้ว่าเราต้องการหนืดมากหนืดน้อยหนืดขนาดไหน
นะครับ แล้วมันก็อยู่ที่น้ำหนักของมือคนนะครับเนาะที่ว่าจะใช้ความหนืดความรู้สึก
ใช่ อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนติดตั้งเราก็ถามลูกค้าว่า ต้องการวางตำแหน่งยังไง มาดู ปกติกันสะบัดเนี่ยโอเคละระวังอย่างนี้ได้แล้วแต่เราหรือจะนอนอย่างนี้หรือจะอย่างนี้ปกติยังไงเอางี้ไหมปกติ เอางี้เนาะปกติเนาะโอเค
โอเคฮะลูกค้าสั่งแล้วฮะบอกว่าเอาแบบนี้ครับแบบปกตินะครับ
เพราะสามารถตั้งได้ครับ
นี่ครับเป็นรถรุ่น นะ CBR 650R นะครับ R นะ นี่ฮะ บึบบับบึบบับ เดี๋ยวมาดูตอน ถอดใส่ติดกันเลยนะครับ
การเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับผม
โอเค
โอเค
นี่ฮะ เช็คความหนืดยังไงครับเช็คความหนืดยังไง
ก็หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ นี่นะครับมันจะมีมาบนซ้ายก็คือสมอเนี่ยมันย่อมาจากศูนย์เนาะ
เดี๋ยวให้ดูลายนี้ฮะไม่ได้สุดโอเค
มาดูนะครับ อันนี้ก็คือเราปรับมาซ้ายสุดเนี่ยครับมันจะเลื่อนได้เห็นไหมครับ
ครับ
เราปรับมาซ้ายสุดแล้วมันจะไปไม่ได้แล้วก็เท่ากับว่ามันเริ่มที่ศูนย์
ศูนย์
ครับเนี่ยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะปรับได้มาซ้ายสุดคือเริ่มที่ศูนย์
ครับนะความหนืดครับความหนืด
อันนี้คือศูนย์นี่คือ ลื่นลื่นมากมันจะลื่นมากๆเลยครับมันจะหักได้ง่ายปกติเหมือนไม่ได้ใส่
อ๋ อ ใช่
ใช่ พอน้ำมันมันอยู่ข้างในนี้แต่พอ
แล้วเราปรับ
เราก็ปรับไปทีละกิ๊กมันจะมีความรู้สึกกิ๊กหนึ่ง กิ๊กสอง
เริ่มหนืดแล้วครับนี่
กิ๊กสามกิ๊กสี่กิ๊กห้าทั้งหมดมันจะ22เดี๋ยวผมปรับไปที่ 22ดูเลย
22 22เลยใช่ไหมครับ
ใช่ปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดแล้วลอง
โอ้โห
ไม่ไปเลยครับหนืดมาก
ไม่ไปเลยฮะหนืดนะ
หนืดจริงๆครับผมเนี่ยนี่คือ RCB ครับ หนืดมากๆถ้าเราอยากได้ไม่หนืดมากให้พอขับได้หน่อยก็ปรับลงมาปรับลงมา
ปรับลงมา โอเคนะครับ
ปกติใช้บนถนนทั่วไปเราก็จะปรับกันอยู่ที่5 ถึง 7นะครับ ก็จะใช้เลี้ยวได้คล่องได้ ยูเทิร์นง่ายใช้งานปกติแต่ก็กันสะบัดในตัวด้วยเนี่ยครับมันจะพอได้ไปได้หน่อยไม่หนืด กำลังดีครับระดับ5
กำลังดีเลยนะเดี๋ยวนี้กำลังดีเลยใช่ไหม
ครับผมสวยเลยองศาอะไรก็ได้หมดเรียบร้อยแล้ว
โอเค เรียบร้อยครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ กันสะบัดนะครับRacing Boy นะฮะสนใจติดต่อได้ครับ นี่ฮะ ใส่กันสะบัดแล้วเสียงท่อนิ่มมากนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
อันนี้ก็มาใส่กันสะบัดด้วยแล้วก็มาเปลี่ยนท่อด้วยนี่ครับ
อ๋อทั้ง กันสะบัดด้วยท่อด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เปลี่ยนทั้ง slip-on เลย
โอ้ลืมถ่ายชุดเซ็ต ท่อให้ดูนะเป็นท่อของยี่ห้ออะไรฮะ
นี่ครับเฮกแปลว่าไก่
อ๋อเฮ้ยโอ้ยมั่วเฮีย
อันนี้ของลูกค้าครับลูกค้าเขาซื้อมา
โอเคนี่ฮะ